ไทย พี บี เอส ทีวีที่คุณวางใจ
พาคุณผู้ชมไปที่การแข่งขันรายการ Eco Marathon สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันช่วงต้นเดือนหน้าที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ ในงานนี้จะมีผลงานเป็นรถพลังงานทดแทน ซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนชั้น ปวช และ ปวส จากโรงเรียนเทคนิคพณิชยการอยุธยาไปร่วมการแข่งขันด้วยนะคะ ซึ่งผลงานนี้ก็เกิดขึ้นจากการร่วมกลุ่มการประดิษฐ์คิดค้นของนักเรียนจนประสบความสำเร็จค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณสัตคุณดำเกลี้ยงค่ะ
นี่คือโฉมหน้าของรถที่มีชื่อว่ารถโซลาร์เซลล์ครับ ผลงานนักเรียนชั้น ปวช และ ปวส แผนกช่างยนต์ โรงเรียนเทคนิคพณิชยการอยุธยา รถคันนี้นะครับออกแบบมาเพื่อประหยัดพลังงานโดยเฉพาะครับ ซึ่งน้องๆเจ้าของผลงานใช้เวลาคิดค้นและประดิษฐ์ออกมาเป็นรถต้นแบบที่ต้องการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นหลักครับ การออกแบบตัวถังและรูปทรงของรถจึงเน้นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั่วทั้งคัน เพราะต้องการประสิทธิภาพและการประหยัดพลังงานสูงสุด ที่สำคัญสามารถประยุกต์ใช้งานได้จริงครับ
ก็หลักการทำงานก็ ใช้ โดยแบตครับ พอ ใช้แบตไปสักครู่หรือว่าแบตต่ำกว่า ต่ำกว่าที่ควร แผงโซลาร์เซลล์จะชาร์จเข้าครับ พอชาร์จเข้าทีนี้ก็เป็นเหมือนกับวงเวียนนะครับ ชาร์จเข้าพอแบตหมดก็ชาร์จ พอโซลาร์เซลล์ ได้ได้กำลังของชาร์จเข้าเสร็จแล้ว ก็ ก็มันก็จะไม่ชาร์จเข้าครับ
รถคันนี้ใช้เวลาคิดค้นประมาณ สาม เดือนครับ นอกจากระบบเชื้อเพลิงจากแสงอาทิตย์แล้วนะครับ จุดเด่นคือน้ำหนักเบา และสามารถถอดประกอบตัวเครื่องได้ง่ายด้วยครับ
เหตุผลที่ทำก็เพราะว่าการประหยัดพลังงานตอนนี้เราทุกคนนะครับต้องช่วยกัน นะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้ว ก็ไม่มีใครช่วยเรา เพราะว่าเราหนึ่งเราประหยัดพลังงานนะครับ เราก็สามารถช่วย คนทั้งโลกได้
เพราะต้องการสร้างเป็นต้นแบบเพื่อที่ในอนาคตก็คิดว่าถ้าหากว่านักศึกษาของเราเนี่ยมีความสามารถสูง เราก็จะได้มาใช้กับโรงเรียนของเรา สามารถสร้างแผงโซลาร์เซลล์ในอาคารต่างๆ เพื่อประหยัดในการประหยัดพลังงานไฟฟ้า คิดถึงได้ คิดสร้างตัวนี้ขึ้นมา
อุปกรณ์หลักได้แก่มอเตอร์ กล่องควบคุมความเร็ว แผงโซลาร์เซลล์ และระบบควบคุมโซลาร์เซลล์ เป็นโจทย์เริ่มต้นที่ทำให้นักเรียนกลุ่มนี้สามารถประดิษฐ์ผลงานออกมาเป็นรถพลังงานโซลาร์เซลล์ได้อย่างประสบความสำเร็จครับ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้จะเป็นตัวแทนของประเทศไทย ไปแข่งขันรถพลังงานทดแทนระดับนานาชาติ ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ต้นเดือนหน้า และจะมีการเปิดตัวผลงานชิ้นนี้อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ด้วยครับ สตคุณดำเกลี้ยง ไทย พี บี เอส รายงาน